กราบสวัสดี เอฟ ซี ของน็อตตี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้คือเหนื่อยมากๆ เหนื่อยสุดๆ เหนื่อยคัก เพิ่งได้ทานข้าวบ่ายสามโมงครึ่งหรือว่าสิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ยสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ กว่าจะได้ทานข้าวคือแบบสุดๆนะครับ คือเหนื่อยมากๆจริงๆ นะเดี๋ยววันนี้ อาจารย์จะมาพูดเรื่องหวยนะครับ เรื่องหวยรัฐบาลไทย เรื่อง เอ้ยหวยลาวหวยลาวเอ้ยหวยฮานอยก่อนวันนี้ลาวไม่ออกนะครับ วันนี้เหนื่อยเหนื่อยก็เลยขอโทษนะครับ พูดเพลียๆเพิ่งได้กินข้าวเมื่อกี้เจ็บท้องเลย ตอนนี้ก็โอ้บ่ายสี่โมงครึ่งแล้วนะครับโอ้โหคนเยอะจริงวันนี้น่าจะรู้หลักหมื่นหลักแสนเนาะเยอะๆอ่ะฮานอยวันนี้เมื่อวานเด้งบนเด้งล่างไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อย เมื่อวานเข้าบนล่างใครได้บ้างครับคอมเมนต์หน่อย เมื่อวานเด้งเลยบนล่างใครได้บ้างคอมเมนต์หน่อย อืม เอ๊ะฮานอยวันนี้ เด่นสามฟันสามรูดสามวิ่งสามเด่นสามฟันสามรูดสามวิ่งสามสามหกสามหนึ่งหกหนึ่งสามศูนย์สามเก้าแล้วก็สามแปดฟังอีกครั้ง <sighs> อยากนอนสามหกสามหนึ่งหกหนึ่งสามศูนย์สามเก้าสามแปดสามตัวมีสามหกหนึ่งสามหกศูนย์สามหกเก้าโอ้ผมอยากนอนนะขอโทษด้วยสามหกหนึ่งสามหกศูนย์สามหกเก้าโอ้นั่งหลับเลยฝากแชร์นะอย่าลืมแต่เล่นเม็ดเดียวสามหกหกสามนะครับสวัสดีทุกคนครับโอ้ไม่ไหวจริงๆ